มารู้จักคำกริยา สาม ช่องที่ใช้บ่อยอีก สิบ คำนะครับ อี พี ที่ สี่ แล้ววันนี้จะมารู้จักเพิ่มอีก สิบ คำนะครับ มาดูว่าเราจะสามารถผันทั้ง สาม ช่องของแต่ละคำได้อย่างถูกต้องหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีแบบฝึกหัดให้เราได้ฝึกใช้ว่าประโยคเหล่านี้ต้องใช้กริยาช่องไหนถึงจะถูกต้องนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ คำแรกครับแปลว่ารู้สึกครับ ขึ้นต้นด้วยตัว F ครับ คือ feel ถูกต้องครับ feel ช่องสองคือ felt อ่าไม่ใช่ flet นะครับ เป็น felt แล้วก็เติม t เข้าไป felt felt อย่างนี้นะครับ ช่องสามนะครับ เหมือนกันเลยคือ felt อ่า feel felt felt อ่ารู้สึกนะครับ ต่อมา บินครับ บินคือ fly ถูกต้องครับ ช่องสองเป็น flew ช่องสามครับ flown fly flew flown นะครับ fly flew flown ต่อมาครับ ลืม ขึ้นต้นด้วยตัว F ครับ คือ for forget นะครับ forget เน้นพยางค์หลังนะครับ forget ช่องสองเปลี่ยน e เป็น o เป็น forgot forgot แล้วก็ช่องสามคือ forgotten นะครับ forgotten forget forgot forgotten นะครับ ต่อมาคำที่สี่ เติบโตครับ ขึ้นต้นด้วยตัว G ครับ G R O W เป็น grow นะครับ grow ช่องสองครับ เปลี่ยน O เป็น E กลายเป็น grew นะครับ คล้ายๆ flew เนอะ grew grow grew แล้วก็เติม n เข้าไปเป็น grown นะครับ เติม n ที่ verb หนึ่งนะครับ grow grew grown นะครับ เติบโต คำที่ห้าคือ ได้ยินครับ ขึ้นต้นด้วยตัว h ครับ คือ hear hear ช่องสองครับ เติม d เข้าไปเป็น heard hear heard แล้วช่องสามเหมือนกันเลยคือ heard นะครับ hear heard heard ทบทวนนะครับ รู้สึกคือ feel felt felt นะครับ บินคือ fly flew แล้วก็ flown ลืมครับ ลืมคือ forget forgot แล้วก็ forgotten เติบโตครับ grow grew คล้ายๆกันนะ grew แล้วก็ grown คล้ายๆกันนะครับ ได้ยินครับ hear heard heard นั่นเองครับ ต่อมาคำที่หกนะครับ แปลว่าซ่อนครับ ขึ้นต้นด้วยตัว h คือ hide hide ไม่ใช่ hide นะครับ อ่านว่า hide ช่องสองครับ ตัด e ออกไป อ่านว่า hid hide hid ช่องสามครับ คือ hidden ถูกต้องครับ hide hid แล้วก็ hidden นะครับ ต่อมาเก็บหรือว่ารักษาไว้ครับ ขึ้นต้นด้วยตัว k ครับ คือ keep อ่า ถูกต้องครับ keep เป็นตัว p นะครับ keep แล้วก็ช่องสองครับ เป็น kept อ่า เป็น kep แล้วก็ t นะครับ kept Kept นี่ครับ ช่อง สาม เหมือนกัน ช่อง สาม คือ kept สอง กับ สาม เหมือนกันนะครับ keep kept kept ต่อมาครับคำที่ แปด ออกจากครับคือ leave นั่นเองนะครับ leave leave ช่อง สอง ครับ เหมือนคำว่าซ้ายเลยคือ left นะครับ left มี t นะครับ left แล้วก็ t left ช่อง สาม ครับ left เหมือนกัน leave left left นะครับคำที่ เก้า ครับ แพ้หรือว่าสูญหายครับ คือคำว่า lose ถูกต้องครับ lose นะครับ ลงท้ายด้วย s นะครับ lose ช่อง สองแล้วครับ เป็น lost นะครับ lost t นะครับ lost ช่อง สาม ก็เหมือนกัน lost สอง กับ สาม เหมือนกันนะครับ lose lost lost นะครับ สุดท้ายมีราคาครับอ่าอันนี้ขึ้นต้นด้วยตัว C ครับ คือคำว่า cost นะครับ cost ช่อง สองแล้วครับ cost เหมือนกันเลย ช่อง สามแล้วครับ cost อ่า อันนี้ทั้ง สาม ช่องเขียนเหมือนกันนะครับ อ่านเหมือนกันด้วยนะครับ แปลว่ามีราคาหรือว่ามีค่าใช้จ่ายนะครับ cost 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 นะครับ ทบทวนนะครับ ซ่อนคือ hide hid แล้วก็ hidden เก็บรักษาไว้นะครับ keep kept kept ออกจากนะครับ leave แล้วก็ left left แพ้หรือว่าสูญหายครับ lose lost lost มีราคานะครับ cost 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 นั่นเองครับ มาฝึกทำแบบฝึกหัดกันครับ ประโยคนี้ต้องใช้กริยาช่องไหนครับ Does he blank better now? ตอนนี้เขารู้สึกดีขึ้นหรือยังนะครับ กริยาที่หายไปคือคำว่ารู้สึกนะครับ คือคำว่า feel นั่นเองนะครับ feel felt felt ต้องใช้ช่องไหนครับอ่าหน้าช่องว่างเป็นคำกริยาคือ does นะครับ do does did ต้องตามด้วย verb หนึ่งไม่ผันเสมอนะครับ ตอบ feel นั่นเอง Does he feel better now? ตอนนี้เขารู้สึกดีขึ้นหรือยัง แม้ว่าตรงนี้จะเป็น he นะครับ ไม่ใช่ feels เติม s นะครับ เพราะว่ามี does กำกับอยู่นะครับ ต่อมา Have you ever blank homesick? คุณเคยรู้สึกคิดถึงบ้านบ้างไหมนะครับ ตอบอะไรดีครับ หน้าช่องว่างเป็น have นะครับ have ต้องใช้คู่กับ verb สาม ตอบ felt นั่นเองนะครับ Have you ever felt homesick? คุณเคยรู้สึกคิดถึงบ้านบ้างไหมนะครับ have ใช้คู่กับ verb สาม นะครับ ต่อมา She blank to Japan for her honeymoon last week. เธอบินไปฮันนีมูนที่ญี่ปุ่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ ตอบอะไรดีครับ กริยาที่หายไปคือ บินนะครับ บินคือ fly fly flew flown อ่า fly flew flown เธอบินเนี่ยไม่ได้เธอไม่ได้เป็นนางฟ้านะครับ เธอบินเนี่ยหมายถึงเธอนั่งเครื่องบินเนาะเป็นที่รู้กันนะครับว่าเธอเนี่ยนั่งเครื่องบินไปฮันนีมูนที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ใช้อะไรดีครับ ช่องอะไรดีคำใบ้คือ last week นะครับ แปลว่าเหตุการณ์นี้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเป็น past simple นะครับ ใช้ช่อง สอง เป็น she flew to Japan for her honeymoon last week ถูกต้องครับ ต่อมาครับ I have blank to Paris twice ฉันเคยบินไปปารีสสองครั้งแล้วครับ ตอบอะไรดีครับ หน้าช่องว่างเป็น have นะครับ have ตามด้วย verb สาม ตอบ I have flown to Paris twice ฉันเคยบินหรือฉันเคยนั่งเครื่องบินไปเที่ยวปารีสมาสองครั้งแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ I blank my wallet at home this morning ฉันลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่บ้านเมื่อเช้านี้ครับ กริยาที่หายไปคือคำว่าลืม ลืมคืออะไรครับ คือ forget forgot แล้วก็ forgotten อันนี้ต้องใช้ช่องไหนดีครับ เป็นเหตุการณ์อะไรดีครับ เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้อ่า this morning แปลว่าเป็นเหตุการณ์ในอดีตที่มันจบไปแล้วนะครับ เป็น past simple ใช้ช่อง สอง ตอบ I forgot my wallet at home this morning นั่นเองนะครับ ต่อมา she has blank her email password มีใครเป็นไหมครับ เธอลืมรหัสผ่านอีเมลของเธอนะครับ ตั้งให้มันยาก ยากเสร็จก็จำไม่ได้เองนะครับ อ่า กลายเป็นว่าเราต้องมานั่งแฮ็กอีเมลตัวเองนะครับ ตอบอะไรดีครับ หน้าช่องว่างเป็น has ตามด้วย verb อะไรครับ has ตามด้วย verb สาม ตอบ she has forgotten her email password เธอลืมรหัสผ่านอีเมลของเธอนะครับ ต่อมาครับ the company blank rapidly last year บริษัทเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วเมื่อปีที่แล้วนะครับ คำที่หายไปคือคำว่าเติบโตครับ เติบโตคืออะไร คือ grow นะครับ grow ช่องสองคือ grew แล้วก็ grown นะครับ grow grew grown นี่ต้องใช้ช่องไหนดีครับ อ่า มีคำว่า last year นะครับ ปีที่แล้วเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเป็น past simple ใช้ช่อง สอง ตอบ The company grew rapidly last year นะครับ rapidly คืออย่างรวดเร็วนะครับ เติบโตอย่างรวดเร็วเมื่อปีที่แล้ว ต่อมาครับ ต่อมา the children have blank a lot since last summer เด็กๆโตขึ้นมากตั้งแต่ฤดูร้อนที่ผ่านมาครับ ตอบอะไรดี หน้าช่องว่างเป็น have have ตามด้วย verb สาม ตอบ grown ถูกต้องครับ The children have grown a lot since last summer นะครับ บอกว่าเด็กๆเนี่ยเติบโตขึ้นมากเลย ตั้งแต่ฤดูร้อนที่ผ่านมาก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อมาครับ Have you blank the latest news? คุณได้ยินข่าวล่าสุดแล้วหรือยังนะครับอ่าคำที่หายไปคืออะไรครับ ได้ยิน ได้ยินคืออะไรครับ Hear hear heard heard hear แล้วก็ heard กับ heard สองกับสามเนี่ยเหมือนกันนะครับ ตอบอะไรดีครับ หน้าช่องว่างเป็น have อ่าเจอ have แบบนี้ตอบทันทีคือ verb ช่อง สาม เป็น Have you heard the latest news? คำนี้ไม่ได้อ่านว่า latest นะครับ อ่านว่า latest latest นะครับ แปลว่าล่าสุดนะครับ ต่อมา I couldn't blank you. What did you say? ฉันไม่ได้ยินที่คุณพูด คุณว่าอะไรนะ ตอบอะไรดีครับ หน้าช่องว่างเป็น couldn't couldn't เป็นอะไรครับ couldn't เป็น modal verb นะครับ modal verb ต้องตามด้วยอะไร ตามด้วย verb หนึ่งไม่ผันเสมอ ตอบ I couldn't hear you. What did you say? แม้ว่าตรงนี้จะเป็น did นะครับ แต่ตรงนี้ต้องเป็น verb หนึ่งไม่ผันเนาะ เพราะว่าใช้หลัง modal verb นะครับ ต่อมาครับ The treasure has been blank for centuries. สมบัติเนี่ยถูกซ่อนมาหลายศตวรรษแล้วนะครับ คำที่หายไปคือคำว่าซ่อนครับ ซ่อนคืออะไรครับ hide ไม่ใช่ hide นะครับ hide hid แล้วก็ hidden นะครับ hide hid hidden อันนี้ต้องใช้ช่องไหนดีครับ หน้าช่องว่างเป็นมีทั้ง has ทั้ง been อ่าอย่าสับสนนะครับ been ตรงนี้เป็นการผันตาม has ไปแล้วนะครับ has ใช้คู่กับช่อง สาม ใช่ไหม has been แต่ตรงนี้ตามหลัง been นะครับ been เป็น verb to be ต้องตามหลังด้วย ing หรือ verb ช่อง สาม เท่านั้น ตอบ hidden ถูกต้องครับ The treasure has been hidden for centuries. เมื่อ verb สาม ตามหลัง verb to be จะกลายเป็น passive นะครับ แปลว่าประธานถูกกระทำแปลว่าสมบัติเนี่ยถูกซ่อนไว้มากกว่าหลายร้อยปีแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมา Children often blank their toys. เด็กๆ มักซ่อนของเล่นของพวกเขา อันนี้จริงไหมครับ ใครมีลูกนะครับ อ่า ใช้อะไรดีครับ ประโยคนี้เป็นอะไร ประโยคอะไรครับ มีคำว่า often นะครับ เป็นบ่งบอกว่ามักจะหรือทำบ่อยๆ นะครับ เป็น present simple นะครับ ใช้ verb หนึ่ง ต้องใช้อะไรดีครับ hide เติม s ไหมครับ ไม่เติม s เพราะอะไรประธานเป็นพหูพจน์นะครับ เด็กๆ children นะครับ หลายๆคนนะ พวกเด็กๆ เนี่ย มักจะตอบ hide their toys นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ She blank her savings in a bank account. เธอเก็บเงินออมไว้ในบัญชีธนาคารนะครับ savings ก็คือเงินออมนะครับ คำที่หายไปคือคำว่าเก็บนะครับ เก็บคืออะไร keep นั่นเองนะครับ keep kept kept อันนี้ใช้ช่องไหนครับ อันนี้เป็น tense อะไรเอ่ย เป็น present simple นะครับ เป็นความจริงทั่วไปนะครับ ต้องผัน verb ตามประธาน present simple ใช้ verb ช่องหนึ่งครับ ประธานคือ she she อะไรครับ she keeps เติม s นะครับ ผันตามประธานนะครับ She keeps her savings in a bank account นั่นเองนะครับ ต่อมา We have อะไรครับ We have blank in touch over the years. เราติดต่อกันมาตลอดหลายปีนะครับ ใช้อะไรดีครับ หน้าช่องว่างเป็น have have ต้องตามด้วย verb สาม ตอบ kept นั่นเอง We have kept in touch over the years. คำว่า keep in touch นะครับ เป็นสำนวนแปลว่าติดต่อกันนะครับ รักษาความสัมพันธ์ เราติดต่อกันเนี่ยมาตลอดหลายปี อันนี้เปลี่ยนเป็น kept เพราะอะไรครับ เพราะตามหลัง have นะครับ have kept in touch นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ He blank home early this morning. เขาออกจากบ้านแต่เช้าเลยวันนี้นะครับ คำที่หายไปคือว่าคำว่าออกจากนะครับ คือคำว่า leave นั่นเอง leave แล้วก็ left left ไม่ได้แปลว่าซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นการผันรูปนะครับ ช่อง สอง กับ สาม leave left left เขาอะไรดีครับ ตอบอะไรดี อันนี้เป็น tense อะไร พูดถึงเหตุการณ์เมื่อเช้านี้นะครับ this morning แปลว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ เป็น past simple ใช้ช่อง สอง เป็น he left home early this morning verb ช่อง สอง ไม่ผันตามประธานนะครับ Has everyone blank the building? ทุกคนออกจากตึกหมดแล้วหรือยังนะครับ ใช้อะไรดีครับ หน้าช่องว่างมี verb คือ has อ่าใส่ทันทีเลยช่อง สาม เป็น Has everyone left the building? อันนี้แม้จะเขียนเหมือนกันแต่ว่าคนละ tense นะครับ อันนี้เป็น verb ช่อง สอง นะครับ อันนี้เป็น verb ช่อง สาม ต้องดูตามรูปประโยคนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ He might blank the game. เขาอาจจะแพ้เกมนี้ครับ คำที่หายไปคือคำว่าแพ้ แพ้คืออะไรครับ คือ lose แล้วก็ lost lost นะครับ อันนี้ใช้ช่องไหนดีครับ หน้าช่องว่างมีคำว่า might might คืออะไรครับ might คือ modal verb นะครับ ต้องตามด้วย verb หนึ่ง ไม่ผันเสมอนะครับ แปลว่าอาจจะใช้ he might lose the game ไม่ใช่เจอ he ตอบ loses ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตามหลัง modal verb นะครับ ต้องเป็น verb หนึ่ง ไม่ผันเสมอนะครับ ต่อมาครับ I blank my temper with my kid yesterday. เมื่อวานนี้ฉันอารมณ์เสียใส่ลูกของฉันนะครับ ตอบอะไรดีครับอ่ามีคำว่า yesterday แปลว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เป็น past simple ใช้ช่องอะไร ช่อง สอง ถูกต้องครับ ตอบ I lost my temper คำนี้นะครับ lost my temper เนี่ยแปลว่าอารมณ์เสียนะครับ หรือว่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะครับอ่าก็เป็นการพูดถึงเป็นสำนวนนะว่าอารมณ์เสียหรือระเบิดอารมณ์หรือว่าโมโห ใส่ลูกของฉันเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับ ต่อมา how much does it blank to fix the roof? ซ่อมหลังคาเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับ หรือว่ามีราคาเท่าไหร่คำที่หายไปคือคำว่ามีราคาเท่าไหร่ คือคำว่า cost นั่นเองนะครับ cost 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 อ่านเหมือนกันเขียนเหมือนกันทั้ง สาม ช่องนะครับ แต่ว่าใช้คนละ tense กัน อย่างประโยคนี้ครับ ต้องใช้อะไรครับอ่าหน้าช่องว่างมี does นะครับ how much does does ใช้คู่กับ verb หนึ่งไม่ผันเสมอตอบช่อง หนึ่ง นะครับ how much does it cost to fix the roof? โอเคนะครับ ต่อมา The new policy has blank the company millions. นโยบายใหม่เนี่ยทำให้บริษัทเสียเงินหลายล้านนะครับ ตอบอะไรดีครับ หน้าช่องว่างเป็น has นะครับ ตามด้วย verb ช่อง สาม ตอบ cost ที่เป็น verb ช่อง สาม นะครับคำว่า cost เนี่ยนอกจากแปลว่ามีราคาเท่าไหร่แล้วเนี่ยยังพูดถึงการต้องสูญเสียด้วยเหมือนกันเนาะทำให้สูญเสียเงินเนี่ยหลายล้านนะครับ แบบฝึกหัดท้ายบทครับ Can you blank a secret? ตอบอะไรดีครับ Can you kept a secret หรือว่า Can you keep a secret? พิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบและกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการฝึกภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ